สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เสียดายเนาะ ทีมไทยเกือบชนะจีน เราทำได้แค่เกือบชนะนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย มันน่าจะได้สัก สองสาม ลูกอะ แต่เราได้มาแค่ลูกเดียวนะครับ หนึ่งศูนย์ สุดท้ายก็เหมือนเดิม โดนไล่ตีเสมอ เราต้องแบ่งแต้มให้เขาไป คือมันทั้งเสียดายทั้งมีเรื่องคาอยู่ในใจนะ แต่ก็ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยที่สุดเรายังมีลุ้นในนัดสุดท้ายนะ ความฝันเรายังไม่จบนะครับท่านผู้ชมครับ ทีมชาติไทยบุกไปเยือนจีนทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองกลุ่ม ซี เมื่อวานนี้นะครับ โค้ชอิชิอิ มีเซอร์ไพรส์ ส่งกฤษดากาแมนยืนเซนเตอร์คู่กับสุพรรณทองสงนะครับ สุพนัทเหมือนตาถอยมาต่ำ เหมือนเป็นกลางรุกเลยนะครับ ให้สุพนัทเนี่ยเติมจากแถวสองขึ้นไปยิงนะ เป็นทีเด็ดของอิชิอิเขานะครับ ซึ่งก็ทำได้ดีนะครับ ทำได้ดี ในครึ่งแรกเนี่ย เราเล่นดีเลยนะครับ สุพนัท สุภโชค วีรเทพป้อมพันธ์นี่คือโอ้โห ครึ่งแรกนี่คือฟอร์มเทพเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เสียดายที่แบบเจชนาธิปกับมุ้ยธีรศิลป์เป็นแค่ตัวสำรอง ส่วนจีนเนี่ยมีบราซิลโอนสัญชาติลงสองคน ครึ่งแรกทีมไทยเก็บบอลชัวร์นะครับ ได้เสียวมากกว่านะ นาทีที่สิบเก้า สุภชัยใจเด็ดกดเรียด แต่หวังต้าเล่ยประตูจีนล้มตัวรับเอาไว้ได้นะครับ แต่นาทีต่อมานาทียี่สิบ เราได้ประตูขึ้นนำ เป็นลูกที่สุภชัยใจเด็ดเนี่ยทางมาทางซ้ายนะครับ เขาสลับตำแหน่งกับสุภโชค สุภชัยมาอยู่ทางซ้ายแล้วโยนเข้าไปตรงกลางนะครับ ให้สุภโชค พุ่งโหม่งเต็มหัวเลยนะครับ ตรงตะข่าย ทีมไทยขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ คนไทยเฮกันบ้านแตกเลยเบื่อ เฮ้ยนำแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> มันน่าจะเข้าทางเรานะครับ เราไปเล่นนอกบ้านแล้วได้ประตูขึ้นนำก่อนเนี่ย เฮ้ย โอกาสเรามาแล้วนะครับ แต่จีนพอเสียประตูไปเขาก็ลุยอ่ะ นาทียี่สิบสอง อารัน ซึ่งเป็นตัวโอนสัญชาติเนี่ยนะครับ ซัดไปชนเสา แฟร์นันดินโญ่ซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ไม่ผ่านสุภโชคที่ยืนคุมเส้นอยู่นะครับ นาทีสามสิบห้า ทีมไทยเกือบได้เพิ่ม สารัชอยู่เย็นนะครับ ลากลุยเข้าไป เลี้ยงลุยเข้าไปหาเขตโทษ แล้วจีนไม่เข้ามาบล็อกเลยนะครับ สารัชก็เลยซัดไกลปั้งเข้าไป บอลพุ่งไปชนสามเหลี่ยม ยิงแม่นเกินนะครับ ชนสามเหลี่ยมเด้งออกมา จังหวะต่อเนื่องสุพนัทได้ยิงนะครับ แต่เฉียดเสาไกลออกไปนะครับ หวาดเสียวอีกทีหนึ่งนะ ช่วงท้ายครึ่งแรกยิ่งเสียวหนัก นาทีสี่สิบนะครับ สุพนัทเหมือนตาหลอกยิงนะครับ หลอกยิงแบบเป็นลูกกึ๋นเลย เป็นลูกฉลาดเลยนะครับ หลอกจนประตูนี่หลงทางไปอีกเสาหนึ่ง แต่ว่าบอลที่ยิงยัดเสาเสาใกล้เนี่ย มันดันไม่ตรงนะครับ ยิงออกไปแบบโอ้โห น่าเสียดายนะครับ นิ้วเดียว นาทีสี่สิบห้าบวกสี่อ่ะ คราวนี้นี่คือแบบ แทบจะลงไปนอนดิ้น <laughs> เราไม่ได้ลูกสองได้ไงวะลูกเนี้ยนะครับอ่ะสุภโชคเปิดให้สุพนัทยิงโล่งๆกระชากครับยิงโล่งๆบอล พุ่งผ่านผู้รักษาประตูไปชนเสาไกล ยิงชนเสาไกลเด้งออกมานะครับมันมีกองหลังจีนพุ่งสไลด์ตามเข้ามานะครับกะจะบล็อกและบอลมันชนเสาเด้งออกมาโดนตัวกองหลังแต่ดันไม่เด้งเข้าประตูอ่ะคิดดูเด้ <laughs> ลูกนี้มันไม่ได้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เออ มันนิดเดียวนะครับ นิ้วเดียวนะนิ้วเดียวอีกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับคือชีวิตบางทีเนี่ยมันตัดสินกัน แค่นิ้วเดียวนะ เร็วเกินไปนิ้วเดียว ช้าเกินไปนิ้วเดียวเนี่ยชีวิตมันก็เปลี่ยน นะ เสียดายนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะครึ่งแรกเรายิงชนเสาชนคานสองหน นำแค่ หนึ่งศูนย์ นะครับท่านผู้ชมครับคือถ้าเราเฉียบกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ยมันก็น่าจะห่างอย่างน้อยสักสองลูกนะครับแต่ว่ามัน มันไม่ได้นะครับ อ่าพอนำลูกเดียว ไทยนำ หนึ่งศูนย์ จีนเขายังอยู่ในเกมนะครับเขายังอยู่ในเกมความมั่นใจเขาไม่ได้เสียไป ครึ่งหลังนี่จีนลงมาลุยเลยนะครับนาทีห้าสิบ จีนได้จุดโทษ จากลูกที่กฤษดากาแมนนะครับขึ้นโหม่งบืดโหม่งไม่โดนแล้วบอลตกลงมาเด้งพื้น ไปชนแขนนะครับเสียแฮนด์บอลคือเสียง่ายๆนะครับคือถ้าเราเสียประตูลูกนี้เนี่ยโอ้โห ไม่รู้จะพูดไงเลยนะครับอ่ะ แฟร์นันดินโญ่ตัวโอนสัญชาติของจีนรับหน้าที่สังหาร ซัดตูมเดียวโด่งขึ้นฟ้าไปเลยโอ้โหนะ ยิงปุ้งไม่ได้ใกล้เคียงเลยโด่งข้ามคาน คือมันโด่งจนน่าสงสารคนยิงนะครับซุดลงไปแล้วแบบทุบพื้นเจ็บใจตัวเองนะครับ จีนได้จุดโทษแต่ไม่ได้ประตูนะครับท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ตามนะ ครึ่งหลังเนี่ย เขาใช้ลูกโด่งบอมใส่เรา แล้วเรา มีรวนนะครับมีรวนอยู่อันนี้ต้องยอมรับนะ นาทีหกสิบสี่ ทีมไทยเปลี่ยนพีรดลฉ่ำรัศมีแทนสุภชัยใจเด็ดที่เจ็บนะครับนะ นาทีเจ็ดสิบเก้าประตูปฏิวัติคำไหมก็เจ็บ เราต้องส่งสรานนท์อนุอินลงมาแทนนะครับ สันติภาพจันง่อมก็ลงมาแทนเจริญศักดิ์วงกรอันนี้คือเกมรับล้วนๆเลยนะครับเน้นรับล้วนๆเลย ประตูเราเปลี่ยนลงไปไม่ถึงนาที โดนเลยนะครับสรานนท์เนี่ยยังไม่ทันจับบอลเลย ต้องไปเก็บบอลออกจากก้นตะข่ายตัวเองนะครับแต่ไปโทษเขาไม่ได้นะเพราะจีนเนี่ยเปิดฟรีคิกเข้ามาในเขตโทษนะครับแล้วเบรามอับดูเวลี่ซึ่งเป็นนักเตะจีนเชื้อสายคาซัคสถานเนี่ยวอลเล่เต็มๆเข้าไปนะครับ ปังเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ จีนตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกนี้สรานนท์หมดสิทธิ์รับนะครับ จีนกลับมาได้สำเร็จนะ จากนั้นเขาบอมต่อนะครับบอมต่อ คนดูนี่คือแฟนบอลไทยใจหายใจคว่ำ <laughs> ใจคอไม่ค่อยดีเพราะเจอลูกโด่งเข้าไปนะครับแต่เราก็ช่วยกันต้านนะท้ายเกมมีโต้นะครับนาที เก้าสิบ บวก สาม นาที เก้าสิบ บวก สาม เราน่าจะได้ประตูชัยนะครับ สุภโชคสารชาติยิงไกลอย่างสวยเลยนะครับแต่หวังต้านเลยนะ <laughs> เอาหวังเนี่ยโคตรละเหนียวเลย พุ่งปัดข้ามคานนะครับบินปัดข้ามคานออกไปช่วยเซฟทีมชาติจีนนะครับ จบเกมเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งต้องไปลุ้นเข้ารอบนัดสุดท้ายทั้งสองทีม นะ เออนัดสุดท้ายเนี่ย จีนไปเยือนเกาหลีใต้ส่วนทีมไทยพบกับสิงคโปร์นะครับท่านผู้ชมครับสถานการณ์หลังจากผ่านไปห้านัดไปดูคะแนนกันก่อน ห้านัดในกลุ่ม ซี ที่ผ่านไปนะครับเกาหลีใต้เข้ารอบเป็นที่หนึ่งแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้เกาหลีใต้บุกถล่มสิงคโปร์ถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์นะ เป็นที่หนึ่งแน่นอนที่สองยังเป็นจีนนะครับแปดคะแนนลูกได้เสียบวกหนึ่ง ทีมไทยอยู่ที่สามครับมีห้าคะแนนลูกได้เสียลบสอง นะ นัดสุดท้ายเนี่ยอ่ะ ดูง่ายๆเราต้องลุ้นให้จีนไปแพ้เกาหลีใต้ แล้วเราซึ่งเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยต้องชนะสิงคโปร์อย่างน้อยสักสองลูก สองสาม ลูกอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะให้สวยนะ ลุ้นให้จีนแพ้เกาหลีใต้สัก สองศูนย์ ให้จีนแพ้สองลูกแล้วเราชนะสิงคโปร์สัก สองสาม ลูกอะไรเงี้ยนะเออ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย อ่ะคะแนนไทยกับจีนจะเท่ากันแต่ ลูกได้เสีย เราจะแซงจีนเข้ารอบนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นเรายังมีลุ้นอยู่นะครับท่านผู้ชมครับจีนเจอกับเกาหลีใต้นัดแรกเนี่ยจีนก็แพ้คาบ้าน สามศูนย์ เกาหลีถึงเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความเป็นมืออาชีพอะนะครับ เขาน่าจะเล่นเต็มที่นะแล้วเกาหลีเล่นในบ้านด้วยไงใช่ไหมคนดูเต็มสนามเลยนะครับ แต่เมื่อพูดถึงเกมเมื่อคืนนี้นะ จีนกับไทยเนี่ยรวมๆแล้ว เราเล่นดีนะครับเราเล่นดีนะ สุภโชคนี่คือป่วนจีนได้ตลอดเลยนะครับท่านผู้ชมครับวีระเทพก็โดดเด่น แต่ไอ้ที่คาใจก็คือผมรู้สึกว่าโค้ชอิชิอิ เพลย์เซฟมากไปหน่อย นะ เล่นปลอดภัยมากไปหน่อยนะครับ เปลี่ยนตัวสำรองสามคน เปลี่ยนสำรองสามคนคือนอกจากเปลี่ยนประตูแล้วนี่อีกสองคนคือเพียรดลกับสันติภาพเนี่ย ก็อย่างที่บอกคือลงไปเน้นเกมรับนะครับท่านผู้ชมครับช่วงยี่สิบนาทีสุดท้ายที่เกมมันยันกันอยู่แล้วเราตั้งรับเยอะๆเนี่ยสวนไม่ขึ้นนะครับ ช่วงนั้นกองหน้าเราเก็บบอลไม่ค่อยได้นะครับ ไอ้ช่วงเนี้ยช่วงท้ายเนี่ย ยี่สิบนาทีสุดท้ายสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ย ถ้าส่งเจชนาธิปกับมุ้ยธีรศิลป์ลงไปเนี่ยนะ มันก็น่าคิดว่าเกมรุก เราจะดีขึ้นกว่านี้ไหม มันก็น่าจะดีขึ้น นะ อาจจะลงคู่หรือลงเดี่ยวคนเดียวก็ได้ก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมครับ มันก็น่าจะลองเสี่ยงดูเพราะสองคนนี้สภาพไม่เต็มร้อยก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเนี่ย ให้เล่นไอ้ช่วงท้ายๆเกมเนี่ยสิบห้านาทีอะไรเงี้ย มันก็ไหวอยู่แล้วล่ะนะครับ โอเคเจอาจจะยังมีอาการเจ็บขาหนีบแต่มุ้ยนี่โอเคนะครับมุ้ยธีรศิลป์นี่โอเคนะ แล้วความเก๋าของมุ้ยเนี่ย ถ้าลงนะเขาจะเก็บบอลได้ถูกไหม เก็บบอลได้ทำให้ เราไม่เสียเปรียบมากเกินไปคือไม่โดนพับอะไรเงี้ยนะ หรือด้วยความเก๋าเนี่ยมันเรียกฟาวก็ได้ถูกป่ะลงมาเรียกฟาวแล้วเกมมันก็จะหยุด นะหลังเราก็จะได้ดันขึ้นมานะครับ อ่ามันช่วยได้แล้วมุ้ยก็เคยแสดงให้เห็นหลายครั้งว่าเอ้ยลงเป็นตัวสำรองช่วงท้ายเนี่ยเกมมันเปลี่ยนไปเลยเกมดีขึ้นไปเลยนะครับ คือถ้ามีตัวเก๋าลงเนี่ยเกมสวนกลับของเรามันจะแน่นอนขึ้นนะครับ หวังผลได้มากขึ้นนะ มีเวลาสัก สิบห้านาทีอะไรเงี้ยนะครับอย่างน้อยก็น่าจะสร้างโอกาสยิงได้สักครั้งสองครั้ง แล้วไอ้ครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็ไม่แน่เราอาจจะเปลี่ยนเป็นประตูก็ได้ถูกไหม เสียดายครับท่านผู้ชมครับที่ไม่ได้เห็นนะครับ โค้ชอิชิอิพูดถึงประเด็นเรื่องเปลี่ยนตัวนะครับ พูดถึงประเด็นเรื่องเปลี่ยนตัว เขาบอกว่าที่ไม่เปลี่ยนใครเพิ่มในช่วงท้ายเกมเพราะเห็นว่า ตัวที่อยู่ในสนามเนี่ยยังมีแรงเหลือนะครับ เกมของทีมก็ยังมีทรงอยู่ รูปแบบการเข้าทำยังดีอยู่ก็เลยใช้ชุดเดิมที่อยู่ในสนามต่อไปไม่เปลี่ยนเพิ่มนะครับเท่ากับว่าเมื่อวานนี้เราเปลี่ยนแค่สามคนนะครับใช้ตัวสำรองแค่สามคนอันนี้เป็นเหตุผลของโค้ช ซึ่งเราก็ต้องยอมรับ นะครับแล้วก็ไปลุ้นต่อ ในนัดสุดท้ายเอานะครับ ทีมไทยยังมีโอกาสเข้ารอบนะครับเราเจอสิงคโปร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ขนมนะครับ ทีมอาเซียนเจอกันเนี่ยมันยอมกันไม่ได้แหละนะครับ มันมันสู้อยู่แล้วสิงคโปร์ตกรอบไปแต่เขาสู้เต็มที่อยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ทีมไทยยังไงก็ดีกว่า แล้วเจอกันเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยเราชนะสิงคโปร์ได้ทุกนัด เสียแค่สองลูกเองนะครับ นะ พบกันนัดแรกในบอลโลกรอบคัดเลือกคราวนี้ทีมไทยก็บุกชนะได้สามประตูต่อหนึ่ง วันอังคารนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราขอชนะอย่างน้อยสองลูกขึ้นไปเอานะ ส่วนจีนที่ต้องบุกไปเยือนเกาหลีใต้เนี่ยจีนเขาซีเรียสกว่าเราเยอะนะครับท่านผู้ชมครับเกาหลีก็คือเกาหลีนะ แล้วคู่นี้ เจอกันนัดแรกเนี่ยเกาหลีใต้บุกถล่มจีน สามศูนย์ นะเกมรับจีนไม่ค่อยดีเปิดช่องเยอะนะครับอย่างเมื่อวานที่เล่นกับไทยเนี่ยเราก็มีโอกาสยิงตั้งหลายหนนะถูกไหม แล้วถ้ากองหลังจีนไปเล่นแบบนี้กับเกาหลีเนี่ยโอ้โห อาจจะดูไม่จืดนะครับท่านผู้ชมครับเกาหลีใต้เจอจีนสี่นัดหลังสุดทีมพลังโสมชนะทุกครั้งเลยนะครับเกาหลีใต้ชนะทุกครั้งเลย สี่นัดหลังสุดเนี่ยสกอร์ สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ นะครับ ดูแล้วโอกาสที่ไทยกับจีนจะตัดสินเข้ารอบด้วยลูกได้เสียเป็นไปได้สูงนะครับเป็นไปได้สูงนะ งานนี้ ลุ้นกันตัวเหนียวแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ อังคารที่สิบเอ็ดนี้เรามีนัดกันที่ราชมังคลานะครับ บอลเนี่ยเตะทุ่มครึ่ง นะครับบอลเตะทุ่มครึ่งเวลาเมืองไทยครับใครไม่สะดวกไปสนามก็ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ส่งพลัง ไปช่วยช้างศึก ส่งพลังไปเชียร์นักเตะไทยนะครับท่านผู้ชมครับประตูสู่บอลโลกยังแง้มรอเราอยู่ ทีมไทยสู้ๆ <laughs> โอเควันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง Facebook และ YouTube กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ